ก็สวัสดีครั้งครับสำหรับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวิทยากรท่านสุดท้ายครับที่ทุกท่านรอคอยครับ
ใช่ค่ะ
เป็นใช่ครับเป็นด็อกเตอร์ผู้แข็งแกร่งที่สุดในสาขาวิศวกรรมโยธาครับหัวหน้าสาขาครับแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราก็ได้รับท่านนี้ครับ มาเป็นวิทยากรในการปิดงานโครงการครั้งที่3เราครับ
ใช่แล้วค่ะก็ในช่วงบ่ายนี้เราก็ผ่านมา วิศวะไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ IoT
ครับ
robot นะคะวิศวะและสุดท้ายก็วิศวกรรมโยธาอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโครงสร้างหลักเนาะเป็นพื้นฐานนะคะที่เด็กๆก็ให้ความสนใจในการเรียนมากมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดเห็นว่ามีนักศึกษาเข้ามานี่100 กว่าคนแล้วครับที่ปัจจุบันที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วสำหรับนักศึกษาปี67นี้ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ดูมุ่งมั่นมากแล้วครับเห็นได้เราได้ข่าวไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับเตรียม PowerPoint และซ้อมมาให้เราวันนี้เลยครับผมยังไงขอให้ท่านอาจารย์แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับผม ดรอภิวิทย์นะครับผมเป็นหัวหน้าสาขาวิศวกรรมโยธา นะครับ ครับ
ครับ
ก็งั้นเพื่อไม่เสียเวลาขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ อันนี้ผมมาพูดถึงการทดสอบนะพื้นฐานทางวิศวกรรมโยธา นะครับ ผมต้องขอเกริ่นกันนะฮะว่า วิศวกรรมโยธานะฮะจะเรียนทั้งหมดเนี่ย6สายนะครับ6สาย หลักๆนะก็คือ1วิศวกรรมโครงสร้างนะครับ2คือวิศวกรรมเทคนิคธรณี นะครับทรัพยากรน้ำครับสำรวจแล้วก็บริหารงานก่อสร้างแล้วก็วิชาสายขนส่ง นะครับอันนี้ถือว่าเป็น วิชาพื้นฐานที่เอาไปใช้ในการ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ นะครับคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะเราต้องมีที่อยู่อาศัย นะครับเมื่อเมืองเติบโตขึ้นนะครับเราก็ต้องการพัฒนาถนนระบบขนส่งนะครับหรือแม้แต่การขยายตัวของเมืองนะครับ ซึ่งวิศวกรรมโยธาเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่ได้พูดไปทั้งหมด นะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ ถ้าเรามาดู อันนึงนะครับวิศวกรรมโยธาคือหนึ่งในศาสตร์ของ วิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ มุ่งเน้นเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ การใช้นะครับหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเดิมเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ นะครับโดยหลักๆแล้วนะฮะงานของวิศวกรรมโยธานะครับ1ครับเราออกแบบ2เราวิเคราะห์ครับ บำรุงรักษานะครับแล้วก็การก่อสร้าง นะครับ ออกแบบวิเคราะห์บำรุงก่อสร้าง นะครับถึงจะมีอาคารตึก หรือว่ามีสะพานนะครับ ได้ใช้งานนะครับในระยะเวลายาวนานนะครับ ทีนี้หลักๆนะฮะ ผมขอแบ่งออกเป็น2 part นะครับสำหรับงานก่อสร้างนะครับหนึ่งคือเรา วิเคราะห์และออกแบบ นะครับก่อนจะสร้างจริง นะครับ วิเคราะห์และออกแบบเพื่อสร้างอะไรใหม่หรือว่าวิเคราะห์และออกแบบนะครับเพื่อบำรุง สิ่งที่เคยมีอยู่นะครับก็คือบำรุงรักษา นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะเราก็จำเป็นต้อง ตรวจสอบคุณสมบัติ เดิมหรือว่าตรวจสอบคุณสมบัติของวัสดุ ที่เราจะเอามาใช้นะครับเพื่อคัดเลือกวัสดุนะครับ หรือว่าประเมินค่ากำลังหรือว่าความสามารถขีดสามารถของตัววัสดุ นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อประเมินกำลังของวัสดุหรือว่า ตัววัสดุใหม่ๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะฮะหรือว่าวัสดุเดิมที่มีอยู่นะครับ การทดสอบทางวิศวกรรมนะฮะ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับเพื่อให้เรารู้ว่า วัสดุที่เรามีอยู่หรือว่าบ้านที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้มีความแข็งแรงอยู่เท่าไหร่ นะครับเหล็กที่อยู่ในอาคารบ้านตอนนี้ยังสามารถ รองรับหรือว่ารับกำลังได้อยู่หรือเปล่า นะครับ ซึ่งการ ทดสอบทางวิศวกรรมนะครับ เราแบ่งได้ออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือการทดสอบแบบทำลาย นะครับเป็นการทดสอบหา คุณสมบัติ ทางกลนะครับ หรือว่าความแข็งแรงของวัสดุนะครับเช่นครับเราอยากรู้ความแข็งแรงเหล็กนะครับเรานำเหล็กมาเข้าเครื่องทดสอบ นะครับดึงเหล็ก นะครับ ดึงเหล็กจนถึงจุด ที่เรียกว่าเกิดการ วิบัตินะครับก็คือเกิดความเสียหายนะครับเพื่อดูหาค่าว่าเหล็กเนี้ยมีความแข็งแรงในการรับแรงดึงเท่าไหร่ นะครับหรือแม้กระทั่งงานคอนกรีตนะครับที่เราทดสอบเพื่อการรองรับแรงอัดหรือแรงกระแทก นะครับ ในขณะที่อย่างหนึ่งฮะเป็นการทดสอบแบบไม่ทำลาย นะครับการทดสอบไม่ทำลายเนี่ย นะครับเป็นการตรวจสอบ อย่างง่ายสุดก็คือ การตรวจสอบด้วยตาเปล่า นะครับหรือว่าใช้เทคโนโลยีทางฟิสิกส์นะครับ เช่นตรวจสอบด้วยลักษณะไม่นะครับตรวจสอบด้วยรังสี นะครับตัวนี้จะเป็นการทดสอบที่ไม่ทำลายตัววัสดุหรือว่าไม่ค่อยทำลายตัววัสดุเดิมที่มีอยู่ นะครับซึ่งก็จะใช้งานแตกต่างกันออกไปนะครับโดยเบื้องต้นนะฮะถ้าเราไปประเมิน สมมติเราไปประเมินบ้านที่มีอายุมาประมาณสัก 10-20 ปีนะครับหรือว่าประเมินอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะตรวจสอบแบบไม่ทำลายก่อนนะครับก็คือการสอบสายตานะครับแต่หากจำเป็น นะครับที่ต้องตรวจสอบ ลึกขึ้นนะฮะอาจจะใช้ด้วยวิธีการอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแบบทำลายหรือไม่ทำลายก็ตามนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ผู้วิเคราะห์นะครับ จำเป็นต้องได้ คุณสมบัติ แบบไหนมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสมมุติ เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะฮะในทางวิศวกรรมนะฮะเราก็ให้ผู้ออกแบบนะครับ มีแบบแล้วก็คำนวณโครงสร้าง นะครับหลังจากนั้นนะฮะ ในการออกแบบทางวิศวกรรมนะฮะเราก็ต้องคัดเลือกวัสดุ ที่จะเอามาใช้ว่า คานตัวนี้จะมีหน้าตัดเหล็กเท่าไหร่นะครับคอนกรีตต้องมีกำลังอัดเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้นเมื่อเสร็จแบบนะครับเราก็จะให้ ผู้รับเหมานะครับประเมินแล้วก็เริ่มการก่อสร้างนะครับ หลังจากนั้นผู้รับเหมาก็ต้องไปหาวัสดุนะครับเช่นเหล็กผสมปูนให้มีกำลังตาม ที่ผู้ออกแบบนะครับ ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งก็คือจะเห็นได้ว่า ใน process เนี่ยนะครับเหมือนขั้นที่ 4 คือสั่งวัสดุเนี่ย เรายุ่งเกี่ยวกับวัสดุทั้งสิ้นนะครับ แต่ ในการจะหาคุณสมบัติวัสดุนะครับให้ผู้ออกแบบนะครับ เราก็ต้องมีการทดสอบทางวิศวกรรม นะครับ ต่อแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเมื่อ ผู้รับเหมานะครับสั่งวัสดุนะครับก็ต้องมีการทดสอบนะครับเพื่อให้รู้ว่า วัสดุที่ได้มามีกำลังตามเกณฑ์ของผู้ออกแบบจริง นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อใช้งานอาคาร ในระยะเวลานานตามวัตถุประสงค์นะครับถึงจังหวะหนึ่งอาจจะต้องซ่อมแซมอาคารเดิม นะครับเราก็ต้องไปประเมินความแข็งแรงของวัสดุเดิมที่มีอยู่นะครับเช่น บ้านอาคารหลังนี้เกิดเพลิงไหม้เจอความร้อนสูงนะครับก็ต้องดูด้วยว่าณปัจจุบัน นะครับผนังคานเนี่ยยังมีความสามารถในการรับแรง ได้อยู่หรือเปล่านะครับก็ต้องนำมาทดสอบทางวิศวกรรมนะครับเพื่อให้ ผู้ออกแบบและผู้วิเคราะห์นะครับ หาวิธีประเมินแล้วก็ต่อเติม ซ่อมแซมอาคารหลังนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมาคัดเลือกวัสดุ เพื่อไปซ่อมแซมหรือว่าต่อเติมหรือก่อสร้างอาคารทดแทน นะครับ ขณะที่อีกงานหนึ่งนะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างการ งานที่สร้างบ้านนะครับก็คือ ผู้ออกแบบนะครับ ก็ต้องคัดเลือกก็ต้องออกสเปคตัวสเปคของวัสดุที่ใช้ก็คือคอนกรีตหรือว่าจะเป็นเหล็กหรือจะเป็นไม้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ต้องคัดเลือกนะครับ วัสดุตามท้องตลาดเนี่ย มีเกณฑ์ มีคุณสมบัติทางวิศวกรรมเนี่ยเท่าไหร่บ้างก็คือก็ต้องผ่านการทดสอบจาก ผู้ผลิต นะครับหลังจากนั้นเมื่อสั่งมาแล้วนะฮะก็ต้องทดสอบเช็คอีกทีหนึ่งว่าสเปคเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า นะครับ ขณะที่อีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานพวกฐานรากนะครับผู้ออกแบบ ต้องคำนวณ ก่อนว่าวัสดุทางวิศวกรรมในที่นะฮะ ในที่ มีความแข็งแรง ทางวิศวกรรม อย่างไรบ้างนะครับอาจต้องเก็บตัวอย่างในสนามนะครับหรือในที่มาในทดสอบในห้องปฏิบัติการก่อนนะครับเพื่อให้เป็นค่า ตัวแปรหรือพารามิเตอร์ที่สำคัญของทางวิศวกรรมนะฮะให้ผู้ออกแบบไปคำนวณนะครับว่าฐานงานฐานรากนี้หรือว่างานเสาเข็มนี้จะต้องมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็มีสเปค เหล็กมีสเปคคอนกรีตเท่าไหร่ นะครับ อันนี้จะเป็นงานที่เรา ไม่ได้ควบคุม ตัวแปรโดยส่วนใหญ่นะฮะเช่นงานดินนะฮะเราฝาก โครงสร้างไว้กับวัสดุอื่นด้วยนะครับหรือวัสดุทางธรรมชาติด้วย นะครับ อีกอันนึงครับ เป็นการ งานถนนนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างมาอย่างง่ายนะครับเมื่อเราเช็คแล้วนะฮะเราออกแบบแล้วนะครับในสนามนะครับ เพื่อจะตรวจสอบว่า คุณสมบัติ นะครับเป็นไปตามที่ออกแบบจริงนะฮะเราอาจจะต้องเก็บตัวอย่างในสนามหลัง การก่อสร้างเสร็จนะครับเพื่อมาตรวจสอบตรวจเช็คนะครับเช่นงานบดอัดถนนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่างานทั้งหมดที่ได้กล่าวไปที่เป็นตัวอย่างนะครับ จำเป็นต้องมีการทดสอบทางวิศวกรรมทั้งสิ้นไม่ว่ากระทั่ง ในช่วงที่วิศวกรออกแบบนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งตรวจสอบหลังจากออกแบบไปแล้วนะหรือช่วงการก่อสร้างก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่ง หลังจากงานก่อสร้างเสร็จแล้วและใช้งานตามวัตถุประสงค์แล้วก็ดีนะครับเพื่อปรับปรุงต่อเติม หรือพัฒนา ฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้น นะครับ อันนี้โดยสรุปนะครับหลังจากที่เห็นได้ว่างานของโยธานะครับทั้งหมด6สายที่ได้กล่าวไปนะครับ จะเห็นได้ว่าการออกแบบก่อสร้างใช้งานบำรุงซ่อมแซมเนี่ย นะครับการทดสอบทางวิศวกรรมเนี่ย ท่านไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำได้นะครับ เพื่อให้ได้ค่าคุณสมบัติทางวิศวกรรมนะฮะ เราจำเป็นต้องมีศูนย์ทดสอบทางสำหรับงานวิศวกรรมโดยเฉพาะ นะครับ โดยครอบคลุมทั้งการทดสอบพื้นฐานนะครับแล้วก็ขั้นสูงนอกจากนี้ฮะงานเฉพาะทางขั้นสูงเหมือนกัน นะครับจึงจำเป็นต้องมีศูนย์ทดสอบที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับและมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมขอเสนอศูนย์ทดสอบของวิศวกรรมโยธานะครับของมหาลัย เทคนิคมหาลัย ราชมงคลกรุงเทพนะครับซึ่งนะครับในสาขาเรานะครับได้ มีศูนย์ทดสอบนะครับทางพื้นฐาน นะครับสำหรับงานวิศวกรรมโยธา นะครับไม่ว่าจะเป็นงานทดสอบดึงเหล็กนะครับการกดคอนกรีต นะครับหรือหากำลังอัดคอนกรีตนะครับ ซึ่งนะครับอยากจะแจ้งทุกท่านทราบนะฮะหาก ท่าน สนใจที่จะให้เรานะครับบริการหาคุณสมบัติทางวิศวกรรมนะครับสามารถติดต่อได้ นะครับผมซึ่งเราก็มีบุคลากรนะครับจากมหาลัยชั้นนำนะครับที่เข้ามาเป็นบุคลากรในสาขาวิชานะครับรวมถึง สาขาทางวิศวกรรมอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่แค่สาขาวิศวกรรมโยธา นะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ ก็ ให้บริการแก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เรียกว่าได้รับความรู้ทางด้านวิศวกรรมโยธาไปอย่างแน่นเอียดเลยนะครับ
ค่ะก็จริงๆงานวิศวกรรมโยธานี่คือตั้งแต่ออกแบบวิเคราะห์แล้วก็เหมือนกับจะต้องมีการทดสอบ
ครับ
ในชิ้นส่วนต่างๆเพื่องานก่อสร้างแล้วก็
ต้อง
งานซ่อมบำรุงรักษา
ใช่ครับต้องได้มาตรฐานครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาตรฐานก็เกิดความถล่มลงมานะยกตัวอย่าง
นะคะ อืม อืม
เพราะว่างานโยธานี้คือเกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องการทดสอบ
ใช่
ก็เราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆเนอะไม่อ้างอิงถนนบางสายนะฮะที่เวลาขับไปจะมีอะไรแจ็คพอตหล่นมาหรือเปล่านะฮะอย่างเส้นพระราม2ไป
อื ม
ทุกท่านก็คงได้ยินข่าวอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของวิศวกรโยธาซึ่งเวลาดำเนินการแล้วก็ต้องออกแบบให้ได้มาตรฐานนะครับ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเสร็จก็ต้องมีการทดสอบก่อนที่จะทำการไปติดตั้งจริงฮะ
อืม
เห็นว่าท่านอาจารย์มีแนวโน้มจะทำการติดตั้งศูนย์ทดสอบใช่ไหมครับไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงครับลองเกริ่นให้ทาง ผู้รับชมทางออนไลน์ครับดูว่าศูนย์ทดสอบเรารับทดสอบบริการใดบ้างแล้วแล้วก็เรามีแนวโน้มที่พัฒนาศูนย์ทดสอบให้ได้มาตรฐานอะไรบ้างครับ
ครับปัจจุบันตอนนี้นะฮะคือจริงๆเรารับทดสอบศูนย์ทดสอบเนี่ยเรามี มาสักระยะนะครับแต่ ในปีนี้นะฮะที่เราเปิดเริ่มทำศูนย์ทดสอบทางวิศวกรรมนะครับอย่างมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์แก่ ผู้ที่สนใจใช้บริการนะครับว่าปัจจุบันนะครับเรารับทดสอบ พื้นฐานนะครับทางวิศวกรรมด้วยนะฮะโดยหลักๆก็คือเป็นนะครับเรื่องของ ที่ทำอยู่นะครับตอนนี้ที่ทำอยู่เรื่อยคือมีการดึงเหล็กนะครับแล้วกดปูน นะครับ
อืมครับ
ครับแต่ส่วนงานอื่นที่ทาง ผู้ใช้บริการ request นะครับอันนี้นะครับถ้าเป็นงานเฉพาะทางหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ ขอให้ท่าน ติดต่อมาเพราะเราก็มีบุคลากรที่มีความสามารถนะครับในการทำงานด้านทางเฉพาะทางด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานโยธาอยากจะได้รับคำปรึกษาใดๆก็ติดต่อมาทาง ท่านอาจารย์ได้เลยครับ
อืมหรือว่า
ท่านอาจารย์ก็พร้อมที่จะประสานงานไปดังอาจารย์ในสาขานะเพราะท่านอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขานะครับ
อืม
อาจารย์ในสาขาท่านก็มีความรู้มากมายนะครับในด้านต่างๆ
อืม ช่องทางในการติดต่อนะคะก็คือของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพก็มีทั้งเว็บไซต์เนาะเรา search ได้เลยค่ะเว็บไซต์หรือว่าทาง
ครับ
Facebook นะคะก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เลย
ครับ
อืม
ก็เรื่องศูนย์ทดสอบนี้ก็เป็นนโยบายของท่านอธิการบดีครับแล้วก็ท่านคณบดีของเราครับชัชวาลสุขมั่นครับเราก็มองว่าท่านนึกถึงศูนย์ทดสอบครับนึกถึงราชมงคลกรุงเทพครับ